อืม อืม อืม
มาเอานี้
อืมพี่สินใส่นม
ทำไมขวดนมสภาพมันเป็นอย่างนั้นล่ะเนี่ย
ก็มันจะหมดอ่ะ ทำไงอ่ะ
โอ้ไปสิตักอะไรใส่เนี่ยดูดิ
เอาพี่สินเอาน้ำตาลใส่ลูก
เจลลี่
มีอะไรมั่งเนี่ยมีเยลลี่แล้วมีอะไรอีกดูดิ
อันนี้อีก
อร่อยไหมเนี่ย
ถ้าใส่เห็นไปได้ไหม
อืม
นี่คืออะไรคะแม่
ช็อกโกแลตหิน
อืม
เนื้อไม่ใส่เพราะไม่ชอบกินแบบนี้
ตังอร่อยไหมคะ
หันไปมอง หันไปมองพ่อหน่อยอร่อยไหมคะ
ไหนดูดิอร่อยไหม
พี่สินใส่คือน้ำแดงแม่ใส่
อืม
น้ำแดงพี่สินใส่
สิงไม่กินเหรอ เยอะแล้วลูก
ตักลูก
อืม
ตอนนี้ใส่ลูกหลับตา
อร่อยไหม อืมอร่อยเลยใช่ไหม
อร่อย อร่อย
อืม
นี่ไม่มีของเล่นเลย
ตอนนี้มีแล้วเหรอ
อ๋อฉันกินแค่ของเล่น
อืมใช่ไหมครับตังกินอร่อยเลยเหรอ
อร่อยเลย
ใส่อันไหนมั่งตังใส่อะไรมั่งอันนี้คืออะไรเนี่ย
ใช่ใช่นะ
นี่คืออะไรเนี่ย อืม
ช็อกโกแลตหิน
ช็อกโกแลตหิน อันนี้ล่ะสตรอเบอรี่แห้ง
เหรอ
อืม อ่า เปิดกระดกหน้าพ่อขโมยเยลลี่กินอ่ะ พ่อเวียนหัวเลยลูกเอ้ย